ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่านะครับผม เมื่อกี้ผมไปเล่นในกลุ่มมานะครับ เขาแนะนำผมให้ตั้งค่าแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียนะของ Auto Switch นะครับ เพื่อนๆงงไหม Auto Switch คืออะไร ถ้าหลายคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ผมก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็เข้ามาที่ Control นะครับ Auto Switch คือบรรทัดแรกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม Auto Switch เออ ตอนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ผมก็งงนะครับว่า Auto Switch นี่มันมีหน้าที่อะไรวะ ผมก็ไม่รู้มันตั้ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ผมกดแล้วก็เล่น กดแล้วก็เล่น กดแล้วก็เล่น แล้วมันก็ผมไม่เห็นความแตกต่างนะ ผมก็เลยงง ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจนะครับ พอมาวันนี้มีเพื่อนในกลุ่มเขาอธิบายให้ผมฟังนะครับ ว่ามันคือการเปลี่ยนตัวหรือสวิตช์ตัวเป็นตัวที่เราต้องการที่จะเล่นบอลหรือตัวที่เราต้องการที่จะเข้าสกัดบอลเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งอะกดตัว C อะไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะอ่ะปกติผมจะตั้งค่าแบบนี้ใช่ไหมครับ คือผมจะเอา High เลยนะครับ คือ High คือสูงสุดเลยใช่ไหม แล้วก็มี Medium Medium คือกลางๆ ส่วน Low ก็คือต่ำนะครับ ส่วน Off ก็คือปิด ไอเพื่อนคนที่แนะนำผมอ่ะเขาบอกว่าเขาใช้เขาปิดไว้เขา off ไว้ off ก็คือ มันมีข้อดีและข้อเสียนะ แต่ผมเข้าไปที่ที่โหมดซ้อมก่อนนะ เมื่อกี้ผมกด off ใช่ไหม คือกด off อ่ะ ถ้าแบบเนี้ยมันมันไม่แตกต่างอ่ะ มันมองจะผมจะอธิบายยังไงดีวะ ก็คือแบบว่าสมมุติว่าคู่แข่งเราได้บอลแล้ววิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูตามหน้าจอผมนะ สมมุติว่าคู่แข่งได้บอลแล้วมันกำลังจะหลุดเข้ามายิงประตูเราใช่ไหม สมมติว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนักเตะเราอ่ะจะมีประตูสองเอ้ยมันจะมีกองหลังสองคนอยู่มุมนี้แล้วก็มุมนี้ใช่ไหมครับ เออ อันนี้คือกด off ไว้ไว้กด off ไว้อยู่นะ กด off ไว้อยู่ก็คือแบบว่าเราอ่ะจะเปลี่ยนตำแหน่งมาให้ตัวตัวที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุดนะครับ คือเราต้องกดเองนะ คือกด C มันจะเปลี่ยนมา มันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้เราเองอ่ะ มันไม่เห็นภาพอ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นอันนี้ให้ดูเลยดีกว่าเนาะ แป๊บนึงนะ เสียเวลาแป๊บนึง อ่ะ
Oh, just look at this lineup. The crowd
เสียงดังไหมเนี่ย
are
อันนี้คือผมกด off ไว้อยู่นะ เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนเพื่อความแน่ใจ อันนี้ผม off ไว้อยู่นะ เดี๋ยวดูนะ ผมเข้าไปแย่งบอลนะ สังเกตดู เดี๋ยวสังเกตดูนะ ตอนเนี้ยลูกศร control ผมอยู่ตรงนี้นะ สังเกตไหมนี่คือโรนี่คือโรนัลโดนะ คือมันไม่เปลี่ยนให้เองอันนี้คือ off ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เองคือเราต้องกดตัว C เปลี่ยนตำแหน่งมาเองอ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะอยู่ตัวไหนตัวนั้นเลยนะ ตอนนี้ยังอยู่ฮาคิมี่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมฮาคิมี่ยังอยู่นี่อยู่เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนคือเราต้องกดตัว C มีใครเข้าใจไหมวะ <laughs> เดี๋ยวลองดูใหม่นะ เดี๋ยวรอให้เขาได้บอลก่อน ตอนนี้ลูกศรอยู่ที่เมสซี่ แต่เมสซี่ยังอยู่นี่อยู่เลย เห็นไหม ถ้าผมจะเปลี่ยนผมต้องกด C ขึ้นมาเป็นตัวใกล้สุดนะ เข้าใจไหมอ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะ ตอนเนี้ยลูกศรอยู่ที่โรนัลโดนะ เนี่ย แต่โรนัลโดผมอยู่โน่น อันนี้คือผมยังไม่กดตัว C นะ เห็นไหมโรนัลโดผมยังอยู่นี่อยู่เลย คือมันไม่เปลี่ยนสวิตช์เองอัตโนมัติอ่ะ เนี่ยโรนัลโดต้องลากยาวมาถึงนี่เลยนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนอัตโนมัติอ่ะ อันนี้คือ off นะ มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือแบบว่ามันเลือกนักเตะที่อยู่ใกล้บอลที่สุดให้เรานะครับ มันจะเลือกนักเตะที่อยู่ใกล้บอลที่สุดให้เรา ส่วนการบุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปกติครับ แต่ว่ารับเราเราต้องกดตัว C เปลี่ยนตำแหน่งอะเองประมาณนี้นะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ส่วน low เอ้ย ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ส่วน low อ่ะ มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้เราเองอัตโนมัติ แต่ว่าเปลี่ยนช้า ก็ตามชื่อมันอะ low นะครับ มันจะช้านะ เดี๋ยวมาลองลองดูกันนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนให้เราอยู่ มันจะเปลี่ยนให้เราช้านะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าดีนะ low อ่ะปึ๊บ ส่วนผมคิดว่าดีนะ ใช้ low อ่ะ มันจะเปลี่ยนให้เองอัตโนมัติอ่ะ แต่เปลี่ยนช้า สมมติว่าถ้าเราเล่น high คือสูงสุดอ่ะ มันมันจะเปลี่ยนให้เราเร็วนะครับ แต่ว่ามันจะเร็วเกินไปอ่ะ เพื่อนๆเคยเจอไหมแบบว่าบอลอ่ะ คู่แข่งมาถึงหน้าประตูเราแล้วอ่ะ เรากดตัว C เปลี่ยนตำแหน่ง มันเปลี่ยนไปตัวที่เราไม่ต้องการวิ่งอ่ะ เอาไปเอามากองหลังมันแบบ ไม่รู้ใครจะเข้าอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคู่แข่งเราหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำกลางๆนะครับ คือ medium และก็ low นะครับ ดีที่สุดเท่าที่ผมศึกษามาเมื่อกี้นะครับ คือดีมากนะ แต่ถ้าเราเอา high อ่ะ มันจะเร็วเกินไปเร็วเกินไปแล้วมันทำให้เราสับสนแบบเราสลับตำแหน่งอ่ะไม่ทัน เข้าใจไหม เราจะกดเลือกนักเตะไม่ทันอ่ะ เราอ่ะอยากให้มันตัวเนี้ย control บอล แต่มันกลับไปเลือกอีกตัวหนึ่งให้อ่ะ เอาไปเอามาไม่ได้ทั้งคู่ คู่แข่งหลุดเข้าไปยิง อันนี้ผมเจอบ่อยนะ แต่ถ้าเราเลือกปิดอ่ะ เพราะเราเลือกปิดอ่ะ เรา มันดีนะ แต่ว่าเราต้องเล่นให้ชินมืออ่ะ เข้าใจไหม เราต้องกด C ตลอดอ่ะ กดเพื่อหาตำแหน่งนักเตะที่อยู่ใกล้บอลที่สุดตลอดอ่ะ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเลือก low หรือว่า medium กลางๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนให้เราเองอัตโนมัติแบบ ไม่ต้องเสียเวลากด C อ่ะ นะ ต้องไปฝึกกันเอาเองนะครับผม วันนี้ผมก็มีแนะนำประมาณนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเข้าใจก็บอกว่าเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็บอกว่าไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมมาทำคลิปซ่อมให้อีกทีนึงนะครับผม นะ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแล้วไป adapt ใช้ในฝีมือของตัวเองนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำ medium แล้วก็ low นะครับ ให้มันมีความ auto เข้ามาช่วยหน่อย ดีกว่าให้เรากด C เอาเองบางทีมันกดแล้วเราไม่ถนัดไง มันจะหัวร้อนนะครับ ส่วน High ผมไม่แตะแล้ว เพราะว่ามันทำให้ผมเสียประตูบ่อยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ในสูตรเทคนิคของตัวเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ